การเวียนว่ายตายเกิดภพชาติ และความอาฆาตแค้น แต่ไม่ใช่ของคู่ปรับหรือว่าคู่รักนะคะ แต่เป็นคู่กัด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peachii book สมุดเรื่องเล่า วันนี้มาเปิดเรื่องเล่าเรื่องใหม่นะคะ ลึกลับซับซ้อน แล้วก็สืบสวนสอบสวนกันมาหลายเรื่องแล้ว เลยหยิบเรื่องเบาๆแนวเทพเซียนเอามาเล่าให้ฟังกันค่ะ ในเจ็ดชาติภพหนึ่งปรารถนา เขียนโดยจิ่วลู่เฟยเซียง เล่าโดย พีช อี พี ที่หนึ่ง อันตัวข้านั้นเป็นเพียงเมฆมงคลก้อนหนึ่ง เมื่อร้อยกว่าปีก่อนข้าลอยผ่านหน้าตำหนักผู้เฒ่าจันทรา ตอนนั้นท่านผู้เฒ่ากำลังเมาสุรา นึกคลึ้มใจมาแตะตัวข้า ก็เลยทำให้ข้ากลายเป็นเซียนนับตั้งแต่นั้นมา พอได้สติท่านก็เอาแต่ลูบหนวดเคราพลางพูดกลบเกลื่อนว่า อืม เป็นเมฆมงคลโดยไม่วาสนาได้เป็นเซียน งั้นข้าเรียกเจ้าว่าเสี่ยวเสียงจือก็แล้วกัน นับตั้งแต่นั้นมาข้าก็อาศัยอยู่ในตำหนักผู้เฒ่าจันทรา เป็นเด็กรับใช้ข้างกายเขา หน้าที่ของข้าทุกๆวันก็คือช่วยเขาเฝ้าด้ายแดงที่แสนจะยุ่งเหยิงในตำหนัก ไม่ทันไรข้าก็ทำงานอยู่กับผู้เฒ่าจันทรามาได้หลายร้อยปีแล้ว วันนั้นมีชายคนหนึ่งซึ่งเป็นดังฝันร้ายของข้าร่วงตกลงมาจากสวรรค์ หัวทิ่มลงมาบนพรมเมฆสีแดงที่ลอยอยู่หน้าตำหนักผู้เฒ่าจันทรา ตอนนั้นข้ากำลังนั่งสับประงกอยู่ พอตื่นขึ้นมาก็กวาดตามองเขาด้วยอาการครึ่งหลับครึ่งตื่น ชายหนุ่มในชุดแดงนั้นพอโผล่หัวออกมาจากก้อนเมฆได้ เขาก็จ้องข้าและตะโกนขึ้นด้วยความโมโหว่า นี่เจ้าทำอะไร นั่งดูอยู่ได้ ไม่รู้หรือไงว่าต้องมาช่วยข้า ข้าจ้องเขากลับอยู่ครู่หนึ่ง ก็เจ้าออกมาเองได้แล้วไม่ใช่เหรอ เขาถลึงตาใส่ข้าอย่างขุ่นเคือง ลุกขึ้นยืนได้ก็จัดแต่งเสื้อผ้าตัวเอง ก่อนจะมองข้าด้วยสายตาเหยียดหยาม ฮะ แค่เหลือบดูก็รู้ว่าเจ้าคงเป็นสาวใช้ของตำหนักผู้เฒ่าจันทราที่คร่ำครึ มิน่าจึงไม่มีตาเสียเลย ข้าหาวยังเกลียดคลาน ขยับก้นเปลี่ยนท่านั่งพิงบันได ก่อนจะแคะหูแล้วก็พูดขึ้นว่า ขี้ตาน่ะไม่มีหรอก แต่ข้ามีขี้หูนี่สิ นี่ ดูสิ พูดแล้วข้าก็ดีดเจ้าสิ่งนั้นออกไป ชายหนุ่มเบี่ยงตัวหลบด้วยความขยักขยง และมองข้าด้วยสายตาเหยียดหยาม ฮะ เพราะมีเจ้านายเป็นยาจกคล่ำคลือนี่เองถึงได้เลี้ยงสาวใช้เป็นแบบนี้ ปกติข้าไม่ชอบจะเท่าจันทราที่มักแอบไปดื่มสุรา แต่เขาก็เป็นเจ้านายผู้เลี้ยงดูข้ามาหลายร้อยปี อย่างน้อยก็นับว่าเขาเป็นคนในครอบครัว ดังนั้นถึงเขาจะเป็นยังไงข้าก็มีสิทธิ์ว่าเขาได้ แต่คนอื่นนั้นไม่มี คารีตาพิจารณาชายหนุ่มตรงหน้าอย่างละเอียดครู่หนึ่ง แล้วก็พูดว่า ข้าได้ยินมาว่าคนในตำหนักท่านเทพดาวลูกไก่ เทพเซียนทั้งสิบสองล้วนแต่งกายงดงามเฉิดฉาย เดิมทีนั้นข้าไม่เชื่อ แต่มาวันนี้พอเห็นสหายเซียนแต่งตัวเช่นนี้แล้ว ไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่อันดับใด เจ้าเด็กสามหาว เขาวาดมือออกไปในอากาศ พลันปรากฏแส้ยาวเส้นหนึ่ง ตวัดฟาดออกมาเต็มแรง แม้ข้าจะเกลียดคร้าน เวลาฝึกฝนวิชาจะฝึกบ้างไม่ฝึกบ้าง แต่ก็นับว่าพอมีวิชาติดตัวอยู่บ้าง ถึงแม้เขาจะหวดแส้เข้าใส่อย่างรวดเร็วและรุนแรง แต่ข้าก็พอจะรับมือได้อยู่หรอก ทว่าเขาลงมือกระทันหัน ข้ายังไม่ทันได้ตั้งตัว จึงยกพัดใบกลมขึ้นต้านรับ จนถูกแส้นั้นฟาดกระจุยแตกสลายเป็นชิ้นๆ ข้าจะงักค้างไปครู่หนึ่ง พัดใบกลมนี้ก็ต้องใช้เงินเก็บมาหลายสิบปีซื้อ ต้องอ้อนวอนสาวทอผ้าอยู่ตั้งนาน กว่านางจะใจอ่อน ยอมขายให้ข้าในราคาถูก แต่กลับมาถูกเจ้าบ้านี่ทำขาดจะไม่มีชิ้นดี ข้าโกรธจนโทสะพลุ้งพล่าน ถ้าไม่ได้สั่งสอนเจ้าคนยะโสคนนี้ ข้าต้องอกแตกตายแน่ๆ เจ้า แน่จริงก็เข้ามาเลย ข้ามัดผมไปพลาง พูดไปพลาง มีสองทางให้เลือก หนึ่ง ชดใช้เงินคืนมา สอง เอาตัวเจ้ามาใช้หนี้ เขาถือแส้ในมือ มองข้าอย่างดูแคลน แถมยิ้มเยาะที่มุมปากอย่างถือดี <laughs> เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใคร ข้า ข้าจะทำให้ชีวิตเจ้าดำมืดเป็นเมฆดำ เตรียมตัวไว้ซะ <laughs> สาวใช้ที่บำเพ็ญเพียรไม่กี่ร้อยปี ถึงกล้ามาท้าทายข้าหรือ ฮะ กล้าดียัง เขาพูดยังไม่ทันจบ ข้าก็เสกคาถาง่ายๆ ทำให้พรมเมฆแดงใต้เท้าของเขา เปลี่ยนเป็นเหนียวหนืดเหมือนบ่อโคลน สองขาเขาจึงจมเข้าไปในนั้น ข้าฉวยโอกาสที่เขายังไม่ทันตั้งตัว พุ่งเข้าหาอ้อมอกของเขา แล้วก็อ้าปากใช้ฟันอันวาววับของข้างับลงไปอย่างไม่ลังเล พลังตบะของข้านั้นแสนจะอ่อนด้อย ท่ามกลางเหล่าเทพเซียนที่บำเพ็ญเพียรมาหลายหมื่นปี ซึ่งมีพลังกล้าแข็งนั้น ข้าเทียบไม่ได้แม้เศษเสี้ยวของพวกเขา หากใช้อิทธิฤทธิ์ต่อสู้กันก็เห็นประตูแพ้อยู่รำไรแล้ว อย่างไรเสียตามกฎของสวรรค์เขามิอาจสังหารข้าจนถึงตายได้ ถ้าเช่นนั้นก็ขอข้าได้เห็นเลือดเขาก่อน แล้วค่อยว่ากัน ข้ากัดเขาเต็มแรงเขาร้องโวยวายอย่างตกใจ พอคว้าผมของข้าได้ก็กระชากไปด้านหลังทันทีทำให้ผมที่เกล้าไว้ของข้านั้นหลุดรุ่ยยุ่งเหยิง ส่วนข้าก็กอดรัดร่างเขาไว้แน่นไม่ยอมปล่อย เจ้าเจ้ามันไอ้ลูกไข่เต่าปล่อยเดี๋ยวนี้นะ ไอเอิงอะไอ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 อาอา ข้าอูอีตอบเข้าไปความหมายก็คือจ่ายเงินมาไม่งั้นข้าจะกัดให้เนื้อขาดเลย ความจริงข้าเป็นเซียนน้อยที่มีจิตใจดีนะ ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าบ้านี่ทำให้ต้องสูญเงินที่สะสมมาหลายปี ข้าก็คงไม่คิดหาเรื่องเขาหรอก พวกเราโรมรันพันตูกันอยู่ชั่วขณะ น้ำลายข้าก็เริ่มไหลออกมาผสมเข้ากับเลือดของเขาทำให้ไหลของเขาเปียกแฉะ ข้ารู้สึกว่าออกจะเสียมารยาทไปสักหน่อยจึงยอมคลายปากออก และพูดว่า ขออภัยข้าไม่ได้ตั้งใจจะทำน้ำลายหกใส่เจ้า ตรงนี้เปียกแล้วถ้างั้นข้ากัดที่ตรงอื่นแทนแล้วกัน พูดจบเขาก็เปลี่ยนที่ไปกัดตรงอื่น เขาตัวสั่นระริกด้วยความโมโห เจ้าเจ้าเจ้ากัดคนแล้วยังมีหน้ามารังเกียจเจ้ารังเกียจว่าข้าสกปรก เขาพับแส้ยาวของเขาให้สั้นลงแล้วฟาดก้นข้าดังเพี้ย ข้าทั้งโมโหและตกใจ เจ้าเจ้าทำลายข้าวของข้าไม่ยอมใช้เงินแถมยังไม่ตีข้าอีกงั้นเหรอ และเจ้าล่ะเจ้ากัดข้าแล้วยังกล้ามาต่อว่าข้าอีกอย่างนี้ไม่ควรลงโทษเจ้างั้นเหรอนี่แน่นี่แน่ ทุกครั้งที่เขาพูดนี่แน่ก็ฟาดก้นข้าเข้ามาหนึ่งทีด้วยความโมโหเช่นกัน เขารู้สึกปวดแสบปวดร้อนที่ก้นเป็นกำลัง กลายเป็นเพลิงโทสะที่ร้อนแรงจนมิอาจควบคุมได้อีกต่อไป ไม่ไม่เคยมีผู้ใดตีก้นข้า ข้ากรีดร้องเสียงแหลมแล้วใช้ท่าไม้ตายเอาหัวก็โขกเขาเต็มแรงจนเขามึนงง ขณะที่เขามึนหัวอยู่นั้นข้าก็กระชากผมเขาเต็มแรงทำให้เขาเสียการทรงตัวล้มลง แต่ไม่นานพอเขาตั้งสติได้ก็หันมาคว้าผมของข้าพร้อมกับกดร่างข้าลงกับพื้น เราสองคนโรมรันพันตูกลิ้งไปพลางตีกันไปพลางจากด้านนอกตำหนักจนไปถึงด้านในตำหนัก ทั้งกระชากผมดึงหูบิดจมูกงัดอาวุธต่อยตีออกมาเต็มที่ ไม่รู้ว่าตะลุมบอลกันอยู่นานเท่าไหร่ ชนเอาโต๊ะล้มคว่ำไปกี่ตัว สุดท้ายก็ปลุกผู้เฒ่าจันทราที่นอนเมาหลับอยู่ด้านในตื่นขึ้นมา ไอ้ยา หยุดหยุดนี่เจ้านี่เจ้าสองคนโธ่ด้ายแดงด้ายแดงของข้าพันกันยุ่งเหยิงไปหมดแล้ว ยอมกันไม่ได้เลยจริงๆ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปมาติดตามกันต่อใน อี พี ที่สองนะคะ ชอบไม่ชอบอย่างไร แนะนำติชมกันได้ที่ใต้คลิปนะคะ และพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ